สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวกรหลอยกิน ชาแนลเนาะ มื้อนี้ถือว่าอาหารเมนูเฮามื้อนี้ถือว่าเต็มเตียกพี่น้อง นั่นก็คือต้มกบพี่น้อง เพราะว่าฤดูมันแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย ต้มกบใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง เนาะ ต้มกบใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็สิมีผักแหน่กินกับ แล้วมีหมากแตงอ่อน แล้วมีหมากนัด กินคาวแล้วก็กินหวานพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นพิเศษแน่มื้อนี้เนาะ พิเศษแน่มื้อนี้เนาะ บ่าวกรคืออยากมาแต่ดนแล้วพี่น้องเนาะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง จวดกันเลยพี่น้องบาดนี้ ก่อนอื่นซิมน้ำซะก่อนพี่น้อง งาม เข้าท่าจำเพื่อวะ เอาพี่น้องมา กบนาพี่น้อง กบนา กบนาพี่น้อง กบนา กบนาก่อนพี่น้อง โอ้ย สามสี่โตพี่น้อง เป็นโตบักใหญ่ โดนนะพี่น้องเอ้ย กระดูกก็สิอยากแข็งๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกบเก่า กบแต่ปีแล้วพี่น้อง เอา กระดูกก็ใส่พี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าเช็ดมืออยู่ลุ่มพี้พี่น้อง แล้วก็มีบักแตงพี่น้อง แตงอ่อน แล้วก็มีผักหอมเปพี่น้อง กินตามฤดูกาลพี่น้อง ผักกาดตีนเมีย โดนนานบ่ได้กินพี่น้อง เฮ็ดเองเลยพี่น้อง ต้มเอง ต้องต้มแล้ว นี่เป็นอายทวนๆ เนาะ โอ้ ฮ้อน อายทวนๆ เนาะพี่น้องเอ้ย หัวหอมเป หัวหอมจีน บางคนก็เอิ้นผักหอมจีน แต่ว่าบ้านเมื่อก่อนเอิ้นผักหอมเป <coughs> ใบมันเปๆ นะพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง เอิ้นแนวใดก็ได้ ฟินขนาดเลยมันนะ เมื่อก่อนจะมักกินขาโตยมันพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน อาหารบ้านนาพี่น้อง อาหารบ้านนา เพราะว่าตัวหัวมันนี่แม่นบ่าวกรบ่กินพี่น้องเนาะ บ่กินหัว สิหัวอิหยังก็อย่าพี่น้อง หัวกบ หัวเขียด หัวอื่นๆ หัวไก่ หัวเป็ด บ่าวกรบ่กินมาแต่ใดพี่น้อง ซดน้ำใส่อีกพี่น้อง มา โอ้ สี่โตเกือบบ่เบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าอยากก็ชื่อได้พี่น้อง บ่ทันได้กินหยังพี่น้อง หรือว่าตั้งต่อสิกินอันเดียวล่ะ กระดูกมันจะแข็งพี่น้อง คันมันเป็นกบใหม่ มันกบใหม่ กินก็ได้พี่น้อง กระดูกมันอ่อน เฮาหย่ำ กบนาอยู่ แต่มันเป็นกบจะปีกายพี่น้อง โอ้ แพงนะพี่น้อง ธรรมดาอยู่ นี่เห็นว่าบ่าวกรกินสามสี่โตนี่ บ่ได้ถืกๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง สมัยบ่าวกรยังอยู่บ้าน ว้า อึดตายจ้าง ไปหาแหย่เอาทุ่งนา ที่จริงอยู่นาบ่าวกรกบหลายเลยพี่น้อง เพราะว่านาบ่าวกรเป็นนาท่ง นาท่งกว้าง คือปูปลานาเนี่ยหลาย แต่ละปีก็ได้กินพี่น้อง แต่กับพี่น้องป้องปายฝากมาให้กิน คันบ่าวกรเมือก็ คันไปหาก็ได้กินพี่น้อง เป็นกบเป็นเขียด ว่าน่า หาเมือบ่ได้ บ่ได้ไปหาพี่น้อง สาเหตุบ่ได้ไปหา เมา มื้อนี้อิ่มขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดก็แม่นปลายพุ่นละพี่น้องเอ้ย เข้าท่าซำเพื่อวะ สวัสดีก่อนคำหนึ่ง โอ้ น้ำก็สมได้ใจพี่น้อง ก็ถือว่ามาฮอดนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิโจ้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้กินต้มกบใส่ใบมะขามอ่อน ก็ถือว่ากินตามฤดูกาลพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝูงวินตำนี่ก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีบ่าวกรกินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามในช่องแฟนเพจหลอยกิน ชาแนลเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเฮาได้สร้างคลิปใหม่ๆ ใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อันใด อันใดบ่ มันบ่คักบ่แน่ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้องเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าโอ้บ่าวกรอยาก ให้ปรับตัวนั้นอยากให้ปรับตัวนี้เนาะก็บ่าวกรก็ยินดีเนาะจะ แก้ไขให้ เนาะเพราะว่ามันก็ช่องเฮาก็เป็นช่องลูกไม้นางไม้แน่พี่น้องเนาะ มันในหน้ากล้องมันก็แบบ มันก็แนวผู้เดียวจัดพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาสุผู้สุคนพี่น้องทั้งฝั่งไทยพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั่วประเทศ เนาะ ผู้ที่ติดตามแล้วแล้วก็ผู้ที่กำลังเข้ามาติดตามก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำรวยสุผู้สุคนมีเงินมีทองอย่าเจ็บอย่าจนทุกคน ต้องรวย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  ไปละวัดเด้บายบายกุ๊กกรู